โนโนทำไงโนโนอ่ะ
พอเขาว่าเอาล่างไป
อ่ะโนโนยังไงโนโนอ่ะ
ทำโนโนก่อน
โนโนยังไง
โนโน
โนโนหน่อย
ก่อนคือว่า
โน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 
นอนนอนนอน
โนไหม
วัดลงมาเบิดเราใช่ไหม
กินคำใหญ่แฮะ
ให้จ่ากินด้วยไปให้จ่ากินด้วยไป
อร่อยไหม
จ้า
อร่อยไหม
เลยกินน้ำ
อ้อม
อ่า
อานากินด้วย
พ่อให้ให้กิน
อืมปืนแฮะไม่
อ่า
ปืนแฮะโน
เออ
ไม่
ผู้อื่นมาให้กินเลย
คือไม่ไม่อะ
เออเออ
พอ
เอาวะ
เออไปไป
กินบ้านนะ
โอ้ ยเก้า
แก
เจ้าแสดงรู้คุณทุกคนนั้นนะ
ไปไหนไป
บอสเครื่องเลย
ไปไปไหน
ไก่เก้าขึ้นเลย
เราอยากข้าวโต๊ะว่ะ
ให้ยายมัมด้วยให้ยายมัมด้วยมา
เออ
ให้ใหญ่มาโอ้
โอ้ย
เออล้ม เออมามให้มามแล้ว
อืม
เอาไปอิ่มแล้วบอกอีบอสจะเข้าแล้วนะ
โอ้ยยังไปให้มืดนะ ยังไปให้มืดนะ
บ้านว่า
ห้องจากกันเนี่ย
บอกอาห้องจากมือตาเลย
เออ เออ ให้มัมแล้วต้องมัมเนาะ เออให้มัมแล้ว
เออมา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 
โอ้โหโอ้ยเคี้ยว
มา ยุ่มปักกันให้ว่าไว้
เออ
ให้นาบีมได้ให้นาบีมกินได้
เออเอาเสียบ
ให้นาบีมป้อนนาบีมไป
ให้นาบีมเลย ไปก้อนใหญ่ๆ
อืม
ป้อนน้ามัน
เลยเต็มปากเลยนะ
อืม
อ้าวโอ้
อืม
เอาหัวมือ
อ๋อรอแจกหมดเลย
อิ่มแล้ว
ป้อนทุกคน
อ่า อร่อยอร่อยอร่อย
ปนโต๊ะเลยปนโต๊ะเลย
เอออร่อยอร่อย
อืม
ตู้แดงเนี่ยคนในตู้แดง
เอาโต๊ะบอกกินเอาโต๊ะเลยโดนทิม
โอ้ยยับเต็ม
เออล้มล้มล้ม
เอาโต๊ะ
เออน้องป้อน
เอา
แม่
แล้วนะ
โต๊ะไหม
น้องป้อนแล้วนะ
เอาบอกอีก
เออ
อมมือจะเอาเลยอ่ะ
เอา
เค็มปะ
โอ้ย
ต้องว่างอกหรือเค็มปะ
ตะเกียบนั่งเลย
มามามานี่มา ขาย
อันนี้เอาลูกเอา
เออหาแม่ไป ไปไหนล้มใส่ประตู
ไปไหนนะอย่าไปนะไม่มีใครนะโอ้
ขอล้มใส่ประตูแล้ว
ทำไมไม่ระวังเนี่ยเนี่ยดูนะจีนะมันมีนะ
เอามากินนมมา
มันเป็นผักอยู่เนี่ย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 ดูดูดู
มานี่มาล้ม
เป็นผักอยู่เนี่ยตัวเองต้องก้าว ตัวเองไม่ระวังตัวเองก็จะล้มอ่ะ
นี่ลูกมา
ดูมดนะดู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 แมงนะดู
อุ้ยน่ะ อุ้ยกลัวแมงอุ้ย
เอ้าแมงอะไรอ่ะ
มา อุ้ยกลัว กลัวแมง
แมงอะไร
เอ้ยเมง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 
แมงอะไร
ยุ่มป้าของเฮียว่าจะน่าพวดนึง
แมงอะไรเหรอ
อีทีมเอ้ยจ้อยได้ไปอยู่น้ำข้างนอกไหม
จอยไปอะไรนะจอยไปอยู่ด้วยแล้วเหรอ
มันขายออกมาจากว่า
อืม
โอ้
โอ้
โอ้ย
ว้าวว้าว
ว่าออกเอวหน้าให้มันกินได้อ่ะ
เอา
เอาพอแล้วมันกินข้าวจากนั้นแล้วก็
โอ้ มืด
เช็ด
กูได้มา
กระดาษเช็ด
โอ้โอ้
อ่ะกินน้ำเนี่ย
โอ้
ทำไม
อ๋ออ๋อมาแล้วยายไปเอายกไปแอกลงไป
หาไป
ฮะ ยายแฮะหายแฮะแล้วโอ้
เข้าจมูกหมดแล้วนะ
หายแฮะ
เข้าจมูกแล้ว
บอสมัครเนี่ยเดี๋ยวมันจะอิ่มพร้อม
มาการเดี๋ยวสมากันนะมันเข้าปากเข้าคอมนะ
มันขึ้น
อืม
ขึ้นไปคอมันพุ่นแล้ว
เออ เอาน้ำให้กินกินบ่ไม่กินบ่
เดี๋ยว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 
หายยังคะ
ดังห้านึงแล้วดังห้านึง
โอ้เอาหายแฮะครับ
โอ้บ่ให้อะออกมาฮะ
บอมันอิ่มโพดบางท้องมันเต็มจะนะ
บ่อิ่มจะได้
ปวดเข้ากินน้ำ
อยากเข้ากับ
นะ
แล้วกินข้าวแล้วเว้ย
ยาเบิ้งคุงอ่ะ
เสร็จปากอ่ะ
บ่เศร้าคน
ตอนเข้าก็ทอนทดใจทดใจ
อืม
ทางเอ็ดเองหอมตี
พอแล้ววะเอาน้ำกินบ่เศร้าแล้ว
โอ้ เออบอ
ไม่ติดคอดิ
โอ้มันติดคอตี
ผม เอาน้ำนะกินนะ
เอาน้ำหงหัว ใส่หน่อยยายวันวันวันนี้ใส่หน่อยโอ้มือบ่อายอย่างเดียวเด้อ
เออ
อ่ะ
ติดคอ
ออกไหม
เอามาแล้วเนี่ยโปโป้นะโปโป้
นะ ขนมติดคอ
แนวนะ โปโป้เนี่ย
หายยังโอ้ เออบอกออกแค่ไว้นะ โอ้อย่ายุ่น เออ
เป็นอย่างทลายเนี่ยฟูฟูฟูอ๋อ
เขามาเลยด้วย
นะขนมมันไม่ว่าติดคอ
เออ
ขอหาเขาไปไหนหรอ
ให้เลี้ยงบ่ให้ติ